สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในช่วง 15-31 ตุลาคมนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับในดวงของคุณนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม คุณมีโอกาสเกิดความโชคดีจากเพศตรงข้ามนะครับนั่นหมายถึงว่านะครับนะท่านใดที่มีคู่ มีคนรักนะครับคุณจะได้ เงินนะครับคุณจะได้การช่วยเหลือคุณจะได้รับการให้คำปรึกษานะครับหรือได้รับการให้อภัยเมื่อทำผิดใดๆนะครับนะกับคู่ครองกับคนรักนะครับหรือมันยังแปลอีกในหนึ่งว่าในชะตาของคุณนั้นทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามในช่วงเดือนตุลาคมในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับจะได้รับการเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูผลักดันเป็นอย่างดีหรือติดต่อประสานงานง่ายขึ้นนะครับนะการดีลงานนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ นะที่ทำงานด้าน งานวิจัยนะครับวิทยาศาสตร์นะครับนะหรือเป็นหมอที่ถ้าเป็นหมอก็หมอผ่าตัดนะครับหรือนะครับทำงานด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับนะงานที่ต้องพัฒนานะครับนะหรืองานด้านเหล็กโลหะทุกรูปแบบนะครับงานที่ต้องมีการวางแผนงานเยอะๆนะครับในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสดีๆ โดยเฉพาะท่านใดโดยเฉพาะนะท่านใดที่จับงานออนไลน์จับงานเกี่ยวกับการต่างประเทศนะครับจับธุรกิจนะครับอะไรต่างๆที่เทาๆหน่อยนะครับในช่วงครึ่งเดือนของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับในด้านของการเงินนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับการเงินการทองของคุณนะครับการเงินการทองของคุณนะครับเดี๋ยวผมขอปิดเสียงหน่อยนะครับ การเงินการทองของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับนะ ก็จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นบางท่านได้รับเงินก้อนนะครับมีโอกาสดีๆในการได้เงินในการล่อเงินเข้ามานะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับ ในช่วงนี้ท่านใดที่เอาเงินไปลงทุนนะครับมีโอกาสได้รับกลับคืนมานะครับท่านใดที่ อยากมีหุ้นส่วนอย่างเงี้ยนะครับอยากมีหุ้นส่วนนะครับหรือว่าอยากจะลงทุนอะไรต่างๆใหม่ๆให้กับตัวเองในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับมีมุมที่ดีในการตัดสินใจต่างๆนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภยังจะเป็นที่เนื้อหอมนะครับโดนใจกับเพศตรงข้ามนะครับหญิงนางใดที่โสดอยู่นั้นนะครับช่วงนี้มีโอกาสมีคนเข้ามานะครับนะชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับช่างเป็นช่วงที่ดึงดูด นะครับแม้กระทั่งเพศเดียวกันนะครับเป็นช่วงที่เนื้อหอมให้ใช้เสน่ห์นิยมนะครับให้ใช้ เสน่ห์นะครับทางนะครับการสื่อสารนะครับให้มากนะครับเพราะดาวประจำตัวไปร่วมกับดาวแห่งการ สื่อสาร นะครับ ดาวประจำตัวไปร่วมกับดาวนะครับของการสื่อสารนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีโอกาสในเชิงของการติดต่อสื่อสารประสานงานนะครับการเอกสารนะนิติกรรมอะไรต่างๆที่เป็นเอกสารใบอนุญาตชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับท่านใดที่จุกจิกมาก่อนหน้านี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสำเร็จเป็นอย่างดี นักค้านักขายนักการตลาดนะครับช่วงนี้เอาไปก่อไปสร้างนะครับในช่วงที่ดาวประจำตัวนั้นโคจรร่วมกับดาวการเงิน คิดอะไรจะได้เงินทำอะไรจะโฟกัสไปที่เงินนะครับเป็นช่วงที่ มีไอเดียดีนะครับเป็นช่วงที่คุณจะมีความคิดในการผลักดันตัวเองหรือทำสิ่งใหม่ให้กับตัวเองบางท่านได้สิ่งของมีค่าที่พึงพอใจทางจิตปรารถนา นะครับเพราะดาวประจำตัวเนี่ยนะครับชาวพฤษภเนี่ยไปลอยอยู่1 2 3 4 5เป็นเรือนแห่งอารมณ์ นะครับในช่วงปลายเดือนนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสได้อารมณ์ที่ดีเข้ามาได้กินของอร่อยนะครับได้สิ่งที่พึงพอใจทางจิตปรารถนาโดยเฉพาะในเรื่องราวแห่งเงิน จะมีเรื่องราวความพอใจบางอย่างนะครับอันที่เป็นของมีค่าที่พึงพอใจทางจิตอาจจะได้เงินบางอย่างเข้ามานะชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นไปลักษณะนั้น ในชะตาของคุณมีโอกาสที่จะมี การซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงเคหสถานที่อยู่อาศัยบางท่านได้ย้ายที่นอนบ่อยนะครับหรือย้ายที่นอนชั่วคราวหรือมีการจะเป็นลักษณะของบางท่านต้องระวังคดีความเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้อง แม้กระทั่งการทะเลาะกับผู้ใหญ่ผู้หญิงใกล้ตัวชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระวังในส่วนตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งอาจจะแปลว่าจะมีผู้ใหญ่นะครับนะมาคอยจ้องจับผิดคุณนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาคอยจ้องจับผิดนะครับ ในช่วงนี้อยู่พยายามอยู่ในกฎกติกานะครับท่านใดที่มีหัวหน้าก็ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายให้ดีนะครับนะในดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของ การสร้างหลักปักฐานนะครับบางท่านจะมีเรื่องเหนื่อยใจกับคนในครอบครัวหรือโฟกัสเป็นมีเรื่องให้คิด เกี่ยวกับ ญาติพี่น้องนะครับเกี่ยวกับครอบครัวตัวเองมากขึ้นนะครับหรือมีคนในครอบครัวทำให้คุณต้องเอาใจไปผูกพันกับเขาเป็นพิเศษ ในด้านของนะครับการงานชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ นะในช่วงนี้ถ้าแบบเป็นลักษณะของ ท่านใดรอการเปลี่ยนงานครั้งใหญ่ๆนะครับการเปลี่ยนถ่ายงานครั้งใหญ่ๆนะครับให้กับตัวเองนะครับผมต้องบอกว่านะครับนะมีโอกาส ตลอดนะครับมีโอกาสตลอดนะครับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตทางด้านการงานนะครับหรือท่านใดรอการย้ายที่อยู่นะต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เหมาะเจาะนะครับที่จะมีการโยกย้ายนะครับ นะย้ายที่อยู่ชั่วคราวหรือย้ายไปนอนที่อื่นชั่วคราวอะไรลักษณะนี้หรือชาวลัคนาราศีพฤษภยังต้องระวังการเจ็บป่วยด้วยนะครับ ชาวพฤษภยังมีโอกาสดีๆในด้านของบุตรบริวาร เช่นจะมีบุตรบริวารนำความพึงพอใจมาให้ท่านใดค้าขายนะครับที่มีลูกน้องลูกน้องจะได้ลูกน้องมือดีในช่วงนี้ลูกน้องช่วยเหลือดีหรือท่านใดรอโอกาสต่างๆกับลูกกับเด็กกับหลานมีโอกาสได้รับของมีค่าหรือสิ่งที่พึงพอใจทางจิตจากบริวาร หรือคนที่ อยู่ภายใต้นะครับบังคับบัญชาของคุณ นะครับนะในดาวในช่วงนี้นั้นนะครับบางท่านจะได้ลูกค้ารายใหญ่ นะครับลูกค้ารายใหญ่ท่านใดมีบุตรอยู่ในวัยที่ยังไม่เติบใหญ่ช่วงนี้จะเสียเงินไป นะครับค่อนข้างเยอะนะครับกับบุตรบริวารนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับในดวงชะตาของคุณเป็นไปลักษณะนี้ นะครับแต่โอกาสดีๆทางการเงินผมต้องให้เครดิตว่าครึ่งเดือนหลังท่านใดล่อเงินเข้ามาได้นะครับจะได้โอกาสดีๆทางการเงินเข้ามา แน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับท่านใดโสดจะมีตัวเลือกเข้ามานะครับจะมีตัวเลือกเข้ามาแล้วได้โอกาสดีๆทางการเงินหรือได้รับการช่วยเหลือดีๆนะครับทรงผมทรงใหม่ครับช่วงนี้หน้าอ้วนหน่อย นะครับนะอเมริกันวินเทจนะครับให้อ่านตัดให้ นะครับวันนี้สวัสดีครับ